อย่าโอ๊ยโอ๊ยดิฉันลุ้นดิฉันลุ้นคุณอ๋อยอย่าทำแบบนี้สิคะมาขัดจังหวะดิฉัน
ไม่เอาจริงเอาจริงเอาจริงครับ
ตอนนี้ดิฉันเอาจริงแล้วนะ
เอาจริงเอาจริงครับ
อีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สอง สาม ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห ไม่ใช่
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้สาวผู้โชคดีในค่ำคืนนี้ด้วยขอเชิญขึ้นบนเวทีเลยค่ะ ขอเชิญขึ้นบนเวทีค่ะ โอ้โห อุ๊ย โอ้โห เธอคนนี้มาแรงมากนะคะมาแรงมากนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะถ่ายรูปนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาถามนะคะว่าสาวท่านนี้เป็นใครนะคะ โอเคค่ะไม่ทราบว่าสาวผู้โชคดีที่ได้รับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวชื่ออะไรคะ
ตะวันค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ตะวัน
คุณตะวันนะคะโอ้รู้สึกดีใจไหมคะได้รับช่อดอกไม้
รู้สึก ไม่ได้คิดว่าจะได้นะ
ไม่ได้คิดว่าจะได้ใช่ไหมคะค่ะงั้นเอาเป็นว่าในค่ำคืนนี้นะคะคุณตะวันช่วยอวยพรให้คู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอให้ ทั้งสองคนรักกันตลอดไปนะคะ แค่นี้ค่ะ
นะคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะ ในนามของเจ้าภาพและคู่บ่าวสาวนะคะดิฉันขอขอบคุณท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานเป็นสักขีพยานและร่วมแสดงความยินดีในวันที่สำคัญที่สุดของคู่บ่าวสาวในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเว้นวรรค ค่ะค่ะและ หากวันนี้นะคะมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้แล้วนะคะและงานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากบุคคลทั้งสองไม่ได้รักกันเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณความรักที่ทำให้เราได้ปลื้มปิติยินดีกับชีวิตคู่ของคนทั้งสองนี้แล้วนะคะและสำหรับคู่บ่าวสาวชีวิตกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแต่สำหรับตัวพิธีกรเองต้องขอจบหน้าที่พิธีกรเพียงเท่านี้และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังเพลงจากวงดนตรีได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ